เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ
สมัยก่อนที่สมัยผอ.เรียนมัธยม นะครับ ก็มีความต้องการเรียนครูนะครับ ก็เข้าไปเรียนครู เข้ามหาวิทยาลัยถ้าเป็นมหาวิทยาลัยดังๆเนี่ยจุฬาอย่างเงี้ยประสานมิตรอย่างเงี้ยคะแนนสูงมาก คุณครูลองไปเปิดดูคะแนนดูนะ ถ้าไม่เชื่อผอ.คะแนนสูงจริงๆ เพราะฉะนั้นเป็นเด็กที่เก่งนะถึงเข้าไปเรียนเพราะฉะนั้นเด็กที่ไม่เก่งก็เข้าเรียนครูไม่ได้ มันเป็นตัวชี้วัดถึงความนิยม ของอาชีพครู ในปัจจุบันนี้ระบบเงินเดือน เงินตอบแทนของครูสวัสดิการของครูนะครับ ดีกว่าแต่ก่อนเยอะดีกว่าเท่า ในสมัยก่อนๆ
อย่างผมนี่อยู่สายนี่ผมต้องสอบอย่างเดียวนะ ผมไม่เหมือนกับเรานะ พวกเรานี่ โตด้วยตัวเอง ถ้าคศ3ก็เท่ากับชำนาญการพิเศษ ถ้าเป็นทหารตำรวจก็ยศระดับพันเอกนะ ถ้าคศ4ก็เป็นนายพลนะ คือเชี่ยวชาญนะ